จะดีแค่ไหนถ้าเกมที่เราเล่นนั้น friendly กับผู้เล่นทุกคน ไม่ว่าจะเก๋าเกมหรือมือใหม่ แต่ที่ Fullerton Market เขามี Copy Pip ที่ friendly กับนักลงทุนมือใหม่ เก่งได้เหมือนมือโปร ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fullerton Market Let's go to seven
กัมพูชา
มีเรื่องเล่าว่าเคยมีคน เกี่ยวกับเชือกละกัน
จีเจมีกล้องมาด้วย
สวัสดีฮะ
อ้าว
เอ้าไม่โอ้โหคงคิวไม่มีเลย
เอาเลยเหรอ โอ้โห
เอาไป
เอาใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ผมไบร์ทนะฮะ แล้วก็นี่พี่บุ๊กนะครับ
วันนี้เราจะมาลองใช้ชีวิตครับผม 24 ชั่วโมงในแคมป์ MiTH
นาน 24 ชั่วโมงฮะ ในแคมป์ MiTH นะฮะ บอกเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเขาถ่ายมาก่อน เพราะไม่มีใครถ่ายแล้วมีแต่พวกกูถ่ายนะ
ช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้เห็นหลังกล้องเนี่ยจะเป็นยังไง นะฮะเราจะแอบเก็บไปนะ
มิด ไม่ห้องน้ำเข้าหมด เขาอาบน้ำเราก็ไปนั่งถ่ายอะไรเงี้ย
อันนั้นน่าไม่ได้นะฮะเซ็นเซอร์ทางอยู่ นี่ Talent Manager มองคนอยู่นะฮะ
นี่ นะฮะพวกคุณจะได้เห็นว่าแคมป์ MiTH ตอนกลางคืนเป็นยังไงนะฮะ 24 ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ วันนี้วันที่ 13 เที่ยงคืนนะครับ เป็นเวลา 24 ชั่วโมงไปจนถึงวันที่ 14 เที่ยงคืนนะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ 24 ชั่วโมงจะมีอะไรบ้างไป วันนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวพาไปดู something
มาก
ท่านแน่
ไอ้นัว ใครไม่ชอบไปเซเว่นตอนคืนบ้างวะ พวกมิดอะ ไม่มีเลยเหรอ ฝังหมดอะ
วันนี้มีคาราโอเกะ เป็นปกติไม่มี
เย้
เจเลอร์ เท่ลังเลยครับ
เราไปดูบรรยากาศกันก่อนนะหลังบ้านนะฮะเป็นทางเชื่อมระหว่าง แคมป์มิดกับแคมป์วาโล เนี่ยจะมี น้องชาอะไรเนี่ยชานมมั้งชานม จาริฟพี่ลิฟสวัสดีครับปกตินอนกี่โมงเนี่ย
นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ
เดี๋ยวต้องนอนเร็วใช่ไหมมีแข่งใช่ไหม
ไม่นอนเร็วอยู่แล้ว
นี่นะ อันนี้พี่เลนนี่ฮะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
มันอยู่ข้างบนมีทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้บูมเล่นปืนโอ้โห
จีเจ เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
ไอ้เหี้ยนั่นไหนมันจะแพ้แล้วไอ้เหี้ย ดู
<laughs>
เดี๋ยวเราเป็นทางขึ้นไปชั้น3ก็ปกติเลยฮะแต่ว่าบรรยากาศมันก็จะเหงาๆนิดนึง นะช่วงกลางคืน เนี่ยเหงาแค่ไหนดูอะไม่มีคนเลย เนี่ย เอ้าโอ้โหเจอกันพอดีเลย จ่าบีก็เล่น Valorant นะฮะช่วงคืนกดแรงกับเพื่อน
เสร็จครับ
ลาเต้ก็เล่น PUBG
One mid to be
ตอนแรกเห็นเล่นกับมึงเนี่ยฟุกมึงไปไหนแล้ว
ไม่ผมมานั่งดูศึกษา
อ๋อ
เฉยๆพี่
เอ้ยชื่อมึงทำไมมันดำๆมานะ
พี่ตาฝาดแล้ว
เชี่ยตา
นั่งดู
โอเค
แต่แรกเลยพี่
น้องนันก็ relax relax นะฮะ เล่นอะไรอยู่ฮะน้องชาย
PUBG
เฉียบเฮียคอนโดด่ากูแล้วเนี่ย <laughs> มึงถามอะไรเฮียอะไรฉันไม่เห็นละ <laughs> นี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองเล่น feeling ในการเล่น PUBG เนี่ยจะเป็นยังไงฮะเล่นในแคมป์มิด เป็นยังไง ฟุกเอามันน้อง
แล้วบอกวันนี้ไงผมเล่นเรื่องวันนี้
สุดยอด Analysis ครับผม 1-1 อุ้ยหัวแตกแล้วฟุก สุดยอดน้อง เรียบร้อยครับผม อันนี้เกมแล้วนะ
Rush
Last ปกติน้องบีนอนกี่โมง
ก็นอนตี 5ถึง
6 โมงมาตี 5ใช่ไหม
7 โมงประมาณนั้น ตี 5 ถึง 7 โมงเวลานอน
อ๋อ หิวน้ำ ไม่ไหวแล้วฮะหิวน้ำเหลือเกิน เอ้ยขอแก้วหน่อย นี่
อยู่เข้ากลางพี่สองตัว นี่ตรงนี้สองตัวน่าจะเข้าแล้วพี่ ได้แล้วได้แล้ว
ได้น้ำอ่ะ เยี่ยม สวัสดีฮะ
นี่ครับ
ไปไหนเอ่ย
อ๋ออยู่ห้องนี้กันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อช่วงดึกอะผมแวะมาดูหนัง
เฮ้ยดูเหรอ มาดีมาดีมาดี ดู Netflix เหรอ
ใช่พี่ แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยมาด้วยกันเลย สบาย
ได้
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 เดี๋ยวถามไอ้เต้
เดี๋ยวช่วยเต้มาด้วย
เราก็จะเงาเงาอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีอะไร เป็นเวลาที่นักกีฬาเขาพักผ่อนกันนะครับ จริงๆ เดี๋ยวหลังจากปื้มไปนอนก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วมั้ง เนาะ เดี๋ยวไปบุ๊ก
ฮะ
หลังจากปื้มไปนอนไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
ไอ้ปื้มนอนแล้วเดี๋ยวนี้เด็กอนามัย
เด็กอนามัยเด็กหน้าใสโคเรียบอย เราย้ายมาทำงาน ข้างบนชั้น 3 แล้วนะ เดี๋ยวไม่ได้ footage ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ประเด็นคือกล้องต่ำ เฮ้ย spoil อะ spoil สักแป๊บปะล่ะ ฟ้าฟืดฟืดฟืด แค่นั้นพอ
นี่ของผมเป็นอัลฟาไวเลสไล่เบา
อ้าววัยรุ่นจะนอนแล้วเหรอ แต่นอนแล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้กี่โมงเนี่ยปกตินอนอย่างนี้ตลอดปะ
ตีหนึ่งครับ
เป๊ะๆทุกวันเฮ้ยส่งคนดูฝันดีก่อน
หลับฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย
นี่น้องปื้มอะไปนอนละ แล้วตื่นกี่โมงอะพี่จะได้มาถ่าย
4 โมงครับ
4 โมง 10 โมง เชี่ย พี่จะตื่นไหมเนี่ย
เช้า
ไปเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกับพี่บุ๊กนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเขาจะเอาอะไรหรือเปล่า เย้เอาอะไรเซเว่นมาฮะ
อ๋อไม่เอาครับเอาเลย
มีใครเอาอะไรเซเว่นมาครับ
มีใครมีน้ำดื่มป่าวะ
ไม่เอาเนาะสวัสดีวัยรุ่น
อะไรนะพี่
เอาอะไรเซเว่นเปล่า
เซเว่นเหรอพี่
ไม่เอาเนาะ ไม่มีใครเอาเลยอ่ะน้อยใจจัง
ไอ้ว่าแสนใจ
น้องนั่นเอาชเวฟนะฮะ อะไรเบิก
ใส่แมสนอนปะเนี่ย
ไม่
ถ่ายเลยถ่ายเลยให้เห็นหน้า
ไม่เห็นพยายามหลบเดี๋ยวเซ็นให้ไม่ต้องห่วง
เขาถ่ายรายการอยู่พี่
สวัสดีครับ
แบบติดตามชีวิต
ไอ้เต้เอาอะไรบ้างไปเซเว่น
เอา ไก่น่ากิน
ฟรี
ฟรีเบิก
<laughs>
ใช่เหรอฟรีเหรอ
ฟรี
ฟรี
ผมอยากได้โดนัทช็อกโกแลต
พี่เหรอ
แม่พอฟรีแล้วนักกีฬาแล้วเราหมดเลย
เอาทุกอย่างอันหนึ่งอ่ะ
เอาอะไรฮะ
ทุกอย่างอย่างอันหนึ่ง
ทุกอย่างอันหนึ่งเหรอโอเคเฮียช่วยกูขนด้วยนะไอสัตว์
หน้าเมืองเหรอไอ้มันตายหน้าเมืองนี่
Let's go to seven
ไปใส่แมสด้วยนะฮะ
ใส่แมสด้วยป้องกันนะใครไปเอาเซเว่นเอาอะไรไหมครับ
เอาอีชิตันให้พี่สองขวดลูก
โอเคอิชิตันของพี่ขวานเอาอะไรปะฮะ ไม่เอาเนาะเมื่อกี้อิชิตันหรือโอชินะ อิชิตันสีเขียว
เอแคร์โอเคโอเค
เอแคเซเว่น
ใครไม่แคร์แต่เอแคร์นะ เอาเลยพี่โอ้ยชี้เหมือนกัน
ซื้อมาสองแบบเลย
เออ
อ๋อ
เอาทุกคน
มาฮะ
คืนมันก็อย่างนี้
เฮ้ยรูทเบียร์แล้วกัน
เอานี้ด้วยฟูชิชา หลอมๆไปทุกคน ไอ้นั่นเอาแล้วนะชาเวฟ
ชเวฟ คิดตังค์เลย
โอ้โหหนักเหมือนกันนะ
พอไหมน่ะ
อ๋อดิ บอกเขาเวฟด้วยนะ
เวฟเลยเหรอ งั้นด้วยครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่แคมป์อะ
อืม
ไม่รู้จอดโคตรหนัก แล้วก็มีคนรอบแล้วกี่รอบ
ไปวัยรุ่น
ขอบคุณครับ
นี่
ไม่มีรถจอด
เรื่องใครวะไอ้ที่ซื้อมาไม่พอคนไม่ใครก็ได้แถวนี้ใครเอา
นี่ครับ
ครับผมครับ
ครับ แหมแวม โอ้โห อยากเป็นหมอ
เอาละ
นี่ ยามดึกฮะ
ห้าขนมปัง
เราไม่ฝากสั่งอ่ะเมื่อกี้
มีอยู่มันหมดอยู่บนนี้พอดีเลย
ของกินเต็มแคมป์อะครับ
หมดแล้วเหรอหมดวัน
ไม่มี
ซัดเลยเนี่ยตอนดูหนังอ่ะลงเอาลงไปนั่งกินเลย แต่เราจะดูอะไรกันดีวะเนี่ย ซีรีส์หรือหนังอ่ะซีรีส์หรือหนัง
ต้องหนังถ้าซีรีส์เดี๋ยวมันค้าง
อ๋อมันค้างนะ
ใช่ต้องหนัง
รอดูกันต่อไปฮะ อยู่แคมป์เมตร24 ชั่วโมงจะเป็นจังได ไปดูหนังก่อนเดี๋ยวมา นู่นอ่ะ ดูหนังกันอยู่นู่นถ่ายมากไม่ได้เลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เหลืองอีกกู เดี๋ยวคลิปเหลือง นี่ ผู้แพ้ ปกตินอนเวลานี้เลยเหรอ
ใช่
ทุกวันอย่างงี้ ขี้โม้เนี่ยน่ะมีเสียงมาแล้วมีเสียงมาแล้ว
ไม่ อะไร ปกติตี 2ผมไปวิ่งแล้วตี 3อาบน้ำตี 4นอน
อ๋อ โอเค โอ้หนังยังไม่จบเลยที่บอกมามี
สวัสดีครับค่ะเจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้6 โมง
เออพรุ่งนี้เขา น้องๆก็ไม่แข่งนะฮะ ลีโอลีโออะไรนะ รายการอะไรนะ ไรวอลนะครับพรุ่งนี้6 โมงเย็น <sighs> เริ่มง่วงแล้วเหมือนกันนะ ลาเต้ก็นอนแล้ว ลาเต้นอนประมาณเกือบตี 4น้องนันก็ไปประมาณ น้องนันประมาณตี 2มั้ง ปลื้มประมาณตี 1เหลือ จ่าบี6บอก6 โมงเช้า24 ชั่วโมงครับในแคมป์มิด เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดต ยังไม่นอนกันอีกเหรอเนี่ย
งานวัน
เฮ้ยเห็นเขาบอกว่ามี story
หืม
ของชั้นสองเลยเหรอ
story ชั้นสอง
อยากรู้เล่าให้ฟังหน่อย
เอาชั้นสองนี่หรือชั้นสองนู้น
มีนี่ด้วยเหรอ <laughs> ที่ผมนอนเนี่ยนะ เอาตรงนู้นก่อนเอาตรงนู้นก่อน
ฮะ
ตรงนู้นก่อน
ไม่มันมี ไอตึกเนี้ยไม่ชัวร์แต่ cuteboy อะมี
มันเป็นยังไงสิมันเป็นยังไงสิ
จะมีสองจุด
อ่า
ก็คือชั้นสอง cuteboy ครับมันจะมีด้านหลังอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม
อ่า
ซึ่งห้องน้ำตรงนั้นอ่ะหนึ่งจุดเหมือนกับ มีเรื่องเล่าว่าเคยมีคน เกี่ยวกับเชือกละกัน
อ่าอ่า
เกี่ยวกับเชือกแล้วก็ไปเดาต่อเองนะส่วนข้างในอ่ะที่เป็นห้องสต็อกของ cuteboy ครับเหมือนเป็นแบบน่าจะก่อนหน้าที่ cuteboy จะมาทำมั้งแล้วรู้สึกเหมือนแบบจำไม่ผิดน่าจะ ไฟคอก
อ๋อ
ใช่ ส่วนอารีนาพัท
มีอีก
มี
<laughs> ไม่ใช่สองจุดแล้วนะสามแล้วนะ
นั่นแหละ
อ่า
มีอารีนาพัทอีก
อารีนาเป็นยังไง
อารีนาไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
อ่าอ่า
กรีนก็เคยเห็นก่อนหน้านี้ เคยแบบ ทุกคนที่นอนอารีนาพัทนะครับจะแบบจะรู้สึกว่านอนหลับยาก
อ่าหลับยาก
ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีพระที่ พี่อาร์ตหรือพี่โคนั่นแหละเขาเอามาแล้วตอนแรกมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างไอ้ตรงตู้เจนจีอ่ะ
อืมอืม
แล้วแบบด้านบนอ่ะมันเป็นเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วรู้สึกเหมือนแบบตรงนั้นมันทำเลไม่ค่อยดีแล้วเขาน่าจะมาเตือนแหละมั้งว่าเอ้ยเปลี่ยนที่ให้หน่อยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือหลังจากที่เปลี่ยนที่แล้วอ่ะทุกอย่างก็โอเคดีขึ้นไม่แบบมีอะไรส่วนใหญ่ก็เข้ามาแบบ
อ่า
มาทักมาหยอกมาเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้แบบ มารบกวนเยอะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
มาทักนี่ทักยังไงอะ
<laughs> อยากรู้อยากรู้เยอะเราอ่ะ
นั่ง นั่งละ นี่ชอบเนี่ยคนดูชอบ
มาแบบอามบ้างหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยก็ปกติบางทีนะเหมือนแบบของเราอะวางไว้ชั้นสองนั่นแหละ
อ่า
แต่เห็นอีกทีอะอยู่ข้างล่าง
แล้วตรง cuteboy นี้มันอาการมันเป็นยังไงเห็นเป็นยังไงหรือเจอยังไง
ส่วนตัวไม่เจอไม่เห็นด้วย
อืม
แต่คนที่อยู่มาก่อนหน้าเนี้ย เขาแบบเขาบอกว่าเห็น เออ
อืม
ทุกคนก็เลยแบบจะไม่ค่อยอยากอยู่ cuteboy อย่างตอนล่าสุดที่ต้องกักตัวอยู่ cuteboy ใช่ไหม
อืม
ก็พี่บาสก็ถามว่าจะไปนอนที่ไหนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนอนชั้นสอง cuteboy พี่บาสบอกว่ามึงแข็งจริงใช่ไหม
เฮ้ยถามอย่างนี้เลยนะ
เออถามงี้เลย
แล้วสรุปเป็นไงเจอไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอวันนั้นก็นอนอยู่ชั้นสอง
อ่า
cuteboy นั่นแหละ
อื
เออก็ไม่เห็นไม่มีอะไรผิดปกติก็เฉยๆตรงไหน
ม แล้วตรงเนี้ย เนี่ยชั้นสองเนี่ยห้องทำงาน production เนี่ย
อันนี้ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์
โอเคขอบคุณฮะนี่
ครับ
เรื่องเล่ายามดึก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ ลงมาเติมน้ำเปล่าได้เรื่องผีซะงั้นกู เอื้อ ไปฮะชั้น3ขนฟูก อยู่กัน2คนวันนี้ ที่นอน ที่ที่เราจะนอนกันวันนี้ ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันช่วงกลางคืน ส่วนจ่าบีก็ปล่อยเขาเล่นเกมของเขาไปนะฮะ น่าจะรอกันไม่ไหว ยันเช้าอ่ะจ่าบีอ่ะ ส่วนพวกเราก็เตรียมตัวนอนฮะพรุ่งนี้ ถ่ายกันต่อ ช่วงบ่ายโมงก็ทำงาน ปกติด้วยเนาะ โอเคฮะ เจอกันตอนเช้าครับ
ไม่มีใครเลยวะนี่ฮะ สภาพชั้น3ตอน 9:50 โดยประมาณ 10 โมงแล้วกันตีไป ไม่มีใครเลย นี่คือสภาพ ห้อง ซ้อมนะฮะ นี่ ชว สวยงาม
พอนอนเสร็จเราก็ต้องเก็บที่นอน เฮ้ยอันนี้มันผ้าห่มลาย duckmanz ด้วยว่ะฮะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
เห็นตั้งแต่เปิดแคมป์รอบนู้น
เออ
ตอนนี้ก็ เท่าไหร่วะเที่ยง8 นาที
เนี่ย
นะครับทุกคน
เราตื่นกันประมาณ 11 โมงเที่ยงประมาณนี้ นะ เวลาปกติ
ยืนทำไมเก็บช่วยเก็บ
นะเวลาขนลงมาเนี่ยขนแบบว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียวงั้น
นะฮะตอนขนขึ้นเนี่ยแหละบอกเลย
ลำบากที่ไหน
หลอกเจอน้อง เมื่อคืนกูฝันด้วย
ทำไม
ฝันว่าแบบเจอตัวเองไทม์ไลน์หนึ่งอะใน multiverse
ดูหมอแปลกเยอะไปไหมเนี่ย
อย่างชอบ อีกไทม์ไลน์หนึ่งกูเป็นนักแข่ง PUBG นะเว้ย กูเล่นไก่ปื้มจ้ะ อยู่ทีมเดียวกัน อีกไทม์ไลน์
ผมอยากได้ลายไหม
ไม่ใช่จีเป็นสีแดงเหรอ เออ
เป็นคนซื่อๆ
ไม่คือพี่ต้องใส่ชาร์จถูหรือเปล่า เพราะว่ามันใส่มันเข้าได้เลยนะเว้ย
เนี่ยยามบ่ายๆน้องๆก็จะนั่ง stream กันตรงนี้ เนี่ยน้องเต้น้องฟุก
ชั่วโมง
เมื่อวานดูจบกี่โมงนะ
ตีสามเกือบตีสี่
ตีสี่อ่ะประมาณตีสามครึ่ง
รู้ไหม
เฮียตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตื่นมากี่โมงเนี่ย
ผมบ่ายโมงครึ่ง เที่ยง
ตื่นมากินข้าวเลยนะน้องฟุกไปวิ่งมาเลยฮะ
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
หมูกรอบพริกเผาไข่ดาว
ร้านป้า
ร้านป้า
เต้ร้านป้าเหมือนกัน
ใช่พี่คณะหมูกรอบ
ยอดน้องชาย นี่
ไม่ครับ
อันนี้เป็น พ่อบ้าน
ใช่ผมทำความสะอาดบ้านอะไร ทำพิธีครับผม
สุดยอดครับ สุดหล่อของเรา
เบอร์ด้วยนะเนี่ย
ปิดด้วยปิด
spoil
เบอร์ด้วยนะ
ไม่ spoil เราอันนี้ออกหลัง
อะไรให้ดูทำลายได้
ดูไปเลยนี่ออกหลัง
ดูทำลายได้ดูทำลายอะ เนี่ยพี่กินมาแล้ว พี่กินไปเลยครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ไม่มีครับ
เนี่ยต้อนรับอย่างอบอุ่น ต้อนรับอย่างอบอุ่น มาโคช้าง
สวัสดีครับ
ว่างมากไหมเนี่ย ว่างไหมเนี่ย อ่ะ อีกข้างนึงอ่ะ โอเค เชียบอยู่เหมือนกัน เนี่ยขนของพี่กินขึ้นไปดีกว่าทุกคน เนี่ยห้องนอนพี่กิน พี่กินอยู่ไหนอะ
อะไรบุ๊
อ่ะเอาของมาฝากเอ้ยไม่ใช่ของมาให้
เอากล้องมาด้วย
เอากล้องมาด้วย
ก็คือพี่กินกับเนื้อหมู
นี่ไงมาถึงก็แย่งน้องเล่นเลยฮะ
พี่กิน
พี่กินกับเนื้อหมูท้าแค่นั้นแหละ
ได้เหรอ
อันนี้ เฮ้ยกินเนื้อหมูกระทะเหรอ เฟี้ยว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 
ชาบูได้หมดหมูชาชู
ชาชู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 
tie-in ซะหน่อย tie-in ซะหน่อยดี
ได้สองงานเลย
ของดี
เฮ้ยอะไรนะ
บอกเลยของดีฮะแหละ
โอ้โหมันคืออะไร
มันคือมักกะโรนีชีสเบคอนนะครับโอ้โหโคตรอร่อยโคตรดียังไง กินโชว์
นี่
ของดีจริง
เนี่ยการทำงาน นี่
สักพักกินเป็นอันอยู่อันร้อนมาไอ้เหี้ยไหล
ไปดีกว่า ปล่อยเขาทำงานทำการกันไป ส่วนเรา เข้าไปดูในห้องกันว่าเขา เตรียมตัวกันอะยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ฮะ อยู่กันให้เบื่อไปข้างหนึ่งเลยวันเนี้ย
ครับอะไรนะ
อยู่กันให้เบื่อไปข้างเลยผมว่า
เฮ้ยมีคนมาติดตามผมอีกแล้ว
<laughs> ไปอีกแล้ว
ลืมโซนนะ
นี่คิวก่อนนี่หว่า KP
POM หลุด NKT
ทำนั่นนะ ดีกว่า เขาจะแข่งกันแล้ว เอาใจช่วยฮะ อันนี้คือต้มอะไรนะพี่เล
คือมันสุกแล้วเหรอ ต้มแซ่บ
โอ้ต้มแซ่บ
อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่สุกใช่ไหม
นี่ฮะ
ดูไงอ่ะ
มื้อดึกของมิตรพับจีและทุกคน
ยังไม่ครบ
ทำอะไรครับ
คน
อ้าว ไม่บอกไปดูนะเนี่ย
มนุษย์อะไร
อะไร
มนุษย์เหรอ มนุษย์ไม่ควรเรียกว่าคนใช่ไหม คนคือลงมาอะไรเลย
ฮะพูดว่าอะไรแล้วอะไรใส่กู
ทำตัวเป็นนายก
เฮ้ยเฮ้ยแล้วกูลำบากกูเซ็นเซอร์อีกอะ บลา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 
วางยา
โดนเท่าไหร่แล้วอะ
โดนซีแล้วครับ
ไอ้ นี่จะเลิก
แอบดูได้แอบดูได้
แอบได้แอบได้
แอบดูได้
มีครับมีสลัมล่างนะแต่สลัมบนอ่ะไม่รู้เพราะพี่มองไม่เห็น
ไอ้สลัมมาร์กอ่ะมาเพียมี
ใช่สลัมพี่สองตัว
โอ้เอา แค่นี้แหละ รอคุยตอนเขากินข้าวด้วย นะ
สองเกม
โอเคจัดไป2 เกมฮะคุณผู้ชม รอ
2 ชั่วโมงเลย
เนี่ยเขากำลังกินข้าวอยู่ทุกคน
ไม่น่ามีผลต่อการง่วงเลยที่กูห่วงเรื่องที่มึงง่วงมากกว่า
ว่ามึงใช้แรงเยอะ
ใช่ใช่
ก็วันนี้เนี่ยพอแข่งเสร็จ
เวลานอนตอนบ่ายอ่ะ
ก็เลยกินข้าวกัน
มันตื่นเช้ามันนอนเช้าแบบนอน
ครบ 24 ชั่วโมงแล้วก็ได้ footage เท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ <laughs> นอกนั้นก็ให้เขาเป็นส่วนตัวบ้างนะวันนี้ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับก็ ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับอ่ะ ก็ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่อง MITH ด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วยอย่างน้องไบร์ทนะฮะ
นี่เป็นไง
เดี๋ยวจะมาพาเขาเรียกว่า เป็นตัวขี้เสือก
<laughs> เป็น character นะไปแล้วเหรอ นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกันไปด้วยนะฮะแล้วก็คนที่ดูแล้วยังไม่ sub นะฮะกรุณา sub ด้วยนะครับเกิน 50% ดูแล้วไม่กด sub คุณนะ
โหดจัดโหดจัด
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับ challenge 24 ชั่วโมงในแคมป์ MITH
บ๊ายบายทุกคน
เจอกัน
นอนได้ดิอ่ะ